สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ติดตามช่องนกเอี้ยงคำแพงนะคะ นกเอี้ยงแม่นกเอี้ยงคำแพงพามาดูว่านเสน่ห์จันทน์ดำ นี่ไม่ใช่ของแม่นกเอี้ยงนะคะ ของเพื่อนบ้าน มีหน่อเยอะแยะเลย มา มาขอแบ่ง เจ้าของเขาเอานะคะ เรียกหน่อเอา เพราะว่าต้นแม่เขาไม่ขาย ต้นแม่เขาไม่ขายเขาไปทำพันธุ์ นี่ค่ะ ว่านเสน่ห์จันทน์ดำ เสน่ห์จันทน์ดำค่ะ ขอบคุณค่ะ